เปรี้ยวปากขึ้นมาครับ ต้องเมนูนี้เลยครับ เมนูน้ำพริกกะปิมะม่วงเบาครับ เป็นมะม่วงเบาหลังบ้านนี่แหละครับ เก็บมา โอ้โห เห็นแล้วน้ำลายพุ่งเลยครับ มา มาเริ่มกันเลย เริ่มจากพริกจินดานะครับ แล้วก็กระเทียมครับ เราจะโขลกให้แหลกก่อนนะครับ ในส่วนผสมทั้งหมดนั้นเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ อ่ะเอาเท่านี้แหละครับ แล้วก็ตามด้วยกะปิหวานครับ เป็นกะปิทางใต้นะครับ ใครสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า เราก็โขลกรวมกันต่อไปเลยครับ
รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจานกับข้าวของเชฟ
โขลกทุกอย่างจนเข้ากันได้ดีแล้วนะครับ คราวนี้ก็พระเอกของเราครับ มะม่วงเบาครับ นำมาสับๆๆๆปอกเปลือกก่อนนะครับ สับๆๆๆแล้วก็เฉือนลงไปเลยครับ
จากเครื่องปรุงทานสมันด้วยใจใส่
มะม่วงเบานี่เป็นมะม่วงของทางภาคใต้นะครับ ซึ่งหลังบ้านนี่โอ้โหดกมากๆเลยนะครับ เชฟก็จะกินทั้งเปลือกเลยแหละครับ ถ้าเกิดกินเปล่าๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้มะม่วงเปรี้ยวเอานะครับ
สอนทำอาหารไทยสูตรโบราณหายาก ตั้งแต่ต้มยำไปจนถึงขนมหวาน อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน
อืม กะว่าพอดีแล้วนะครับ เฉือนลงไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาโขลกกันก่อนนะครับ ให้รสชาติของมะม่วงเนี่ยออกรสออกชาติมาเล็กน้อย ไม่ต้องโขลกให้แหลกนะครับ
รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจานกับข้าวของเชฟรับรองไม่มีใครผ่าน
แล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงรสชาติกันเลยครับ
เชฟจอมหอมครัว
ก็เริ่มใส่กะปิหวานไปอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ โขลกให้ทุกอย่างละลายให้เข้ากันก่อนนะครับ น้ำตาลมะพร้าวเขาจะเป็นก้อนๆอยู่นะ
สอนทำให้คุณลอง
ตามต่อด้วยหอมแดงซอยลงไปครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยครับ อือหือ น่ากินมากๆเลยใช่ไหมครับ เตรียมผักมาเยอะๆเลยครับ จะเป็นผักลวกหรือผักต้มก็เข้ากันหมดเลยนะครับ มีไข่ต้มไข่เจียวเพิ่มเติมด้วยก็เข้ากันได้ดีแน่นอนเลยครับ มีข้าวสวยเข้ามานะครับ แม่ เมนูวันนี้นะครับ ทำให้ข้าวหมดหม้อแน่ๆเลยครับ ลองทำกินกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ เอามาแนะนำกันไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ
หอมอร่อยทุก